เพื่อนๆชาวไทยวันนี้เราอยู่กับเกม
このアウター
Tokyo Debunker นะคะเป็นเกมที่แบบน่ารักมากๆเลยขอรีเสียงนิดนึง
かわいいっしょ。絶対俺に似合うと思って買ったんだ。
เอ้ย มันน่ารักมากเลย มันเป็นเกมที่แบบเอ้ย ในฝันของเราเลยอะเรารู้สึกว่าเราเล่นเกมนี้แล้วเพลินมากนะคะ อ่าในเกมนี้นะคะเป็น free to play นะคะ ไม่ต้องเติมเงินก็เล่นได้สนุกนะคะ ได้เพชรเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีเพชรไปหมุนกาชาเท่านั้นเอง แต่ว่าเรายังสามารถแบบเสพเนื้อเรื่องเสพหนุ่มๆของเราได้อย่างแบบสนุกสนานนะคะอ่ะเกมนี้เป็นเกมหลักๆ แกนหลักจะเป็น Idle Game นะคะ
あ のさ、
มันจะอยู่ตรงนี้
それわざと？
ชีตที่เป็นแท็บที่เป็น Campus นะคะ
君今。
อันแรก
君の分は守っておいた。
เราต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เสียงพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แบบโอ้ยแบบญี่ปุ่นมากน่ารักคาวาอี้สุดๆนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวเราขอไปดู setting นิดนึงนะว่าแบบ เราสามารถเซตเป็นซับไตเติลภาษาอะไรได้บ้างถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่มีภาษาไทยนะคะ
みー。なになに、また揉め。
ตรงนี้อ่ะมี Japanese English Chinese Dutch Italian Korean Espanol นะคะ ก็สะดวกภาษาไหนก็เอาเลยค่ะ เราขอภาษาอังกฤษก่อนเนาะ โอเค อย่างที่บอกว่าเป็น idle game แล้วก็ระบบในเกมเนี่ยจะบอกว่า
喉乾いた。
มีหลายหลายเกมมาก
ジュース買ってきて。
มีเกมแบบแนวเล่นเพลงด้วยนะคะเดี๋ยวเราอาจจะแบบ
何系がいいって？
insert มาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะคะ
じゃあ。どこへ行くんだい？エスジェーエス。喉乾いた。俺が飲みたい味当ててみてよ。
ก็เราก็มีการแบบต่อสู้พี วี พีเอาหนุ่มของเราไปสู้กับหนุ่มของคนอื่น หรือว่าเอาหนุ่มของเราไปสู้กับเจ้าปีศาจนะคะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า anomalies ก็คือแบบเหมือนแบบตัวประหลาดอะไรแบบนี้ ไม่เชิงเป็นปีศาจซะทีเดียว แต่ก็เป็นแบบสิ่งแปลกปลอมที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะ ในโตเกียวในซีนของเกมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่แบบเจ๋งน่ารักมากเลยก็คือเป็นเนื้อเรื่องนะคะ main story ตั้งแต่เปิดเกมขึ้นมาเราจะเจอประมาณ สาม หรือ สี่ บทเราไม่แน่ใจนะคะ กว่าเราจะได้มาเล่นเกมตัวที่มันเป็น idle game idle game คือเกมแนวสไตล์แบบปล่อยให้เวลาผ่านไป แล้วเราจะได้เงินอัตโนมัติเป็น passive แล้วเราก็จะเอามาอัปเกรดอัปเกรด อืม มันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ ก็เราจะต้องแบบดูการ์ตูนไปเรื่อยๆก่อน การ์ตูนจะสไตล์มังงะ แล้วก็ มีตัวละครหนุ่มที่เราเลือกมานะคะ จากรู้สึกจะเจ็ดโรงเรียนนะ ถ้าเราจำไม่ผิดหรือห้าโรงเรียนเนี่ย คือมันมีเยอะมากตัวละครให้เลือก คุณก็ลองกดเข้าไปเลือกนะคะ แล้วก็แบบว่าชอบหน้าตาตัวไหน ชอบ บุคลิกตัวไหน แล้วก็ชอบเสียงของตัวไหนนะคะ เพราะว่าเราจะเจอตัวนั้นไปอีกยาวเลย อย่างเราเลือกตัวผมเขียวตัวนี้นะคะ ก็นั่นแหละมันเป็น story base นะคะ ใครที่แบบสายอ่านนิยาย เราว่าเล่นอันนี้ก็สนุกดีนะ ใครชอบแบบอ่านมังงะญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย โอ้ยมันแบบน่ารักมากเลยแบบหนุ่มอะ คือรูปมันสวยมาก บอกเลยว่ารูปมันสวย อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูการ์ดนะคะ นี่คือการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ ซึ่งได้ยากมาก เราหมุนไป ห้าหก รอบแล้วนะคะ ประมาณ หกสิบ ครั้งอะไรเงี้ย ไม่ ยังไม่ได้เลยนะคะ ก็ได้มาแค่ เอส อาร์ เฉยๆ ก็ ก็ยังพอโอเค เออ ก็มีคนรีวิวว่ากาชาเกมนี้เกลือเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาไล่ระบบนะคะ ว่าแบบอันนี้ทำยังไงบ้าง Idle Game ทำยังไง เทคนิคการเล่น เกมจับจังหวะ การเซตของ เซตทีม อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาไล่ทีละอันทีละอันนะคะ อันนี้แนะนำเกมให้ดูก่อนว่ามันเป็นประมาณนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูหน้าแคมปัสของเรานะคะ
喉乾いた。
อย่าลืมว่าเข้าเกมมาปุ๊บมันจะต้องผ่านเนื้อเรื่องมาก่อนนะ
何に使うの？
ประมาณ สี่ห้า บทนะ อ่า นี่คือ Idle Game เราก็จะได้ตังค์ จืดๆๆๆ แล้วก็มาอัปเกรด กดค้างที่ปุ่มขวาล่าง อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบกดรับของจากน้องแมว แล้วก็อัปเกรด บิว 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 นะคะ แล้วก็เอาหนุ่มของเรามาใส่ นี่เอาหนุ่มของเรามาใส่ ระบบค่อนข้างง่ายนะคะ มันจะมีปุ่ม ปุ่มที่แบบให้เรา auto ฟึบ ใส่เข้าไป fill fill คนเข้าไป แล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายมากมาย ใช้เวลาเล่นจริงๆ ครั้งละสัก ห้า นาที สิบ นาทีก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาบอก trick นะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบเกมแนวนี้นะคะ แบบหนุ่มๆน้อยของเราน้อยหล่อ น่ารัก อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าชอบนะ ถ้าชอบนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะ
何これ。
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
何系がいいって？
บ๊ายบาย เจอกันนะ เจอกันนะ
じゃあ、俺が飲みたい味当ててみてよ。